จับคู่แฟรนไชส์ทำเลหน้าบ้านทำได้ขายรวย อยู่เป็นคู่ดีกว่าอยู่คนเดียว การเลือกลงทุนเหมือนกัน ถ้าเรามีสินค้าให้ลูกค้าเลือก ยิ่งมากขึ้นก็ยิ่งดี แม้จะต้องลงทุนเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเทียบกับรายได้ที่จะตามมาแบบคูณสอง อันนี้ก็น่าสนใจ เคล็ดลับสำหรับคนลงทุนน้อยอาจจะจับคู่เลือกลงทุนแฟรนไชส์ที่ใช้งบไม่สูงมาก และยิ่งถ้าไม่ต้องมีค่าเช่าพื้นที่ ใช้ทำเลหน้าบ้านเป็นจุดขาย รายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้น หนึ่ง ลูกชิ้นทิพย์บวกฟีนิกซ์ชา ถ้าหน้าบ้านอยู่ในทำเลที่ดีคนพลุกพล่านย่านชุมชน และเปิดขายลูกชิ้นปิ้งยังไงก็ขายดีแน่ โดยเฉพาะลูกชิ้นทิพย์ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ส่งให้คนลงทุนปิ้งย่างได้กำไรดี แนะนำสำหรับคนลงทุนใหม่งบน้อย สามารถเลือกแพ็กเกจ combo set สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไม่มีเตา หรือ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทมีเตาไฟฟ้า ได้วัตถุดิบพร้อมขายลูกชิ้นหมูไม้เล็ก สองร้อย ไม้ ลูกชิ้นเอ็นหมู สองร้อย ไม้ ไส้กรอกนม หนึ่งกิโลกรัมไส้กรอกเยอรมัน หนึ่งกิโลกรัมเป็นต้น และจะดีแค่ไหนถ้าติดกับร้านลูกชิ้นของเรามีเครื่องดื่มให้บริการลูกค้าด้วย ซึ่งสามารถลงทุนกับฟีนิกซ์ชาที่ราคาเครื่องดื่มเริ่มต้น สิบเก้า บาท แพ็กเกจแนะนำสำหรับคนงบน้อยคือไซส์ เอส เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมยังเป็นแฟรนไชส์ไม่มีค่าธรรมเนียม สัญญาตลอดชีพ นอกจากขายหน้าร้านก็ยังสามารถขาย Delivery ได้ด้วย ความคุ้มค่าในการลงทุนลูกชิ้นทิพย์บวกฟีนิกซ์ชา ลูกชิ้นทิพย์ชุด combo set งบลงทุน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าขายวัตถุดิบที่แถมมาได้ในชุดนี้ได้หมดคืนทุนทันที สี่พันสี่ร้อย บาท ในส่วนของฟีนิกซ์ชาลงทุน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยอดรวมลงทุนทั้งสองแบรนด์แฟรนไชส์ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แต่เราจะขายสินค้าได้สองอย่างถ้าทำการตลาดดีๆ เน้นบริการดีๆ รายได้ต่อเดือนดีกว่าทำงานประจำแน่นอน สนใจลงทุนลูกชิ้นทิพย์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด หก สนใจลงทุนฟีนิกซ์ชาโทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด แปด สอง ยืนหนึ่งหมูย่างกะทิบวกมากะชา ใครที่มีหน้าบ้านทำเลดีๆ และอยากขายหมูปิ้ง สามารถเลือกลงทุนกับยืนหนึ่งหมูย่างกะทิ ที่มีแพ็กเกจหลายแบบให้เลือกลงทุนได้สำหรับคนงบน้อย อยากลงทุนเริ่มต้นไม่แพง แนะนำไซส์ เอส ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท ในชุดนี้ได้วัตถุดิบคือหมูเสียบไม้ ห้า แพ็ค แค่มีเตาสำหรับย่างกับโต๊ะแค่หนึ่งตัวก็เปิดร้านได้ ถ้าจะให้ครบจบในที่เดียว ลูกค้าได้ซื้อหมูปิ้งอร่อย และยังมีเครื่องดื่มเย็นๆให้เลือกซื้อได้ด้วย แนะนำว่าสามารถเลือกลงทุนกับมากะชา เพิ่มอีกหนึ่งแฟรนไชส์ได้ จับคู่ขายรายได้ดีแน่ โดยแพ็กเกจของมากะชาที่จะแนะนำคือราคา สองหมื่นเก้าพัน บาท สามารถออกแบบร้านเองได้ มีอุปกรณ์ส่งตรงให้พร้อมเปิดร้าน พร้อมการสอนสุขให้ก่อนการเปิดร้าน ความคุ้มค่าในการลงทุน ยืนหนึ่งหมูย่างกะทิบวกมากะชา ทั้งสองแบรนด์แฟรนไชส์ไม่มีค่ารายเดือนรายปี ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย โอกาสคืนทุนประมาณ สองถึงสาม เดือน โดยขึ้นอยู่กับทำเลในการเปิดร้าน งบประมาณการลงทุนรวมกันของทั้งสองแฟรนไชส์ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าไม่มาก แต่จะขายได้ทั้งหมูย่างและเครื่องดื่มรายได้เฉลี่ยต่อวันเกินคุ้มค่าแน่นอน สนใจลงทุนยืนหนึ่งหมูย่างกะทิโทร ศูนย์ เก้า หก สอง สาม หก สี่ หก สี่ ห้า สนใจลงทุนมากะชาโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม ตอเนื้อย่างบวกชาไข่มุกไอชากลิ่นหอมๆของเนื้อย่าง ถ้าเปิดร้านขายที่ไหนก็รายได้ดีแน่ ยิ่งถ้าเป็นทำเลหน้าบ้านของตัวเองไม่ต้องเสียค่าเช่า รายได้ดียิ่งกว่าทำงานประจำได้เลย โดยตอเนื้อย่างมีหลากหลายแพ็กเกจที่ให้เริ่มต้นราคาไม่แพง เช่นชุดทดลองขายงบลงทุน สามพัน บาท ได้เนื้อโคขุนค้ารถ ห้าร้อย ไม้ หรือชุดขายจริงงบลงทุน หกพัน บาท ได้เนื้อโคขุนค้ารถ หนึ่งพัน ไม้เป็นต้น จะดีแค่ไหนถ้านอกจากจะมีเนื้อย่างรสชาติอร่อย เรายังมีเครื่องดื่มอร่อยๆให้บริการลูกค้าได้ด้วย โดยเราสามารถลงทุนแฟรนไชส์ชาไข่มุกไอชาที่ใช้งบลงทุน สามหมื่นเก้าพัน ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท มีอุปกรณ์และการสอนอบรมให้พร้อมขาย สะดวกง่ายพร้อมสำหรับนักลงทุนมือใหม่ ถ้าลงทุนทั้งสองแบรนด์แฟรนไชส์สามารถเปิดขายคู่กันรายได้ดีแน่นอน ความคุ้มค่าในการลงทุนต่อเนื้อย่างบวกชาไข่มุกไอชา งบการลงทุนโดยรวมถ้าเลือกลงทุนสองแฟรนไชส์ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท ซึ่งต่อเนื้อย่างถ้าเราขายไม้ละ สิบ บาท และขายได้หมดในวัตถุดิบชุดแรก เท่ากับมีกำไรทันที สองพัน ถึง สี่พัน บาท ยังไม่นับรวมรายได้จากการขายเครื่องดื่มจากแฟรนไชส์ชาไข่มุกไอชา ที่ลงทุนน้อยโอกาสคืนทุนภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน จึงเป็นสองสุดยอดแฟรนไชส์ที่ลงทุนคู่กันพร้อมสร้างรายได้ที่ดีมาก สนใจลงทุนต่อเนื้อย่างโทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า เจ็ด สอง สี่ ห้า หนึ่ง สนใจลงทุนชาไข่มุกไอชาโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด หก สาม แปด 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 ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หก สี่ สี่ แปด แปด สี่ อูฟูลูกชิ้นปลาเยาวราช บวก เอส เจ เฟสมิลปังหยานมสด ถ้าหน้าบ้านทำเลดีมากและอยากลงทุนขายสินค้าที่ได้กำไร แนะนำว่าอูฟูลูกชิ้นปลาเยาวราชคือคำตอบที่น่าสนใจ งบลงทุนก็ไม่แพง มีหลากหลายแบบให้เลือก เช่นชุดทดลองขายงบลงทุน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ชุดนี้เหมาะสำหรับคนที่มีอุปกรณ์อยู่แล้ว หรือจะเลือกลงทุนชุดทดลองขายราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ที่มีโต๊ะแค่หนึ่งตัวก็เปิดร้านได้ มีวัตถุดิบแถมให้พร้อมเปิดร้านได้ทันทีและคงจะดีสุดๆ ถ้านอกจากนี้มีลูกชิ้นทอด ลูกค้ายังสามารถซื้อเครื่องดื่มและขนมปังสังขยาได้พร้อมกัน โดยสามารถเลือกแพ็กเกจเพิ่มกับแฟรนไชส์ เอส เจ เฟสมิลปังหยานมสด ที่ใช้งบลงทุน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และไม่ต้องทำอะไรมาก เพราะทางแฟรนไชส์จะจัดเตรียมอุปกรณ์การเปิดร้าน บวกวัตถุดิบ บวกคู่มือการขาย พร้อมการฝึกอบรม จนสามารถเปิดร้านได้ ความคุ้มค่าในการลงทุนอูฟูลูกชิ้นปลาเยาวราช บวก เอส เจ เฟสมิลปังหยานมสด นี่คือสองความคุ้มค่าที่ผสานกันอย่างลงตัว งบการลงทุน สอง แฟรนไชส์ประมาณ ส องหมื่นห้าพัน บาท รับประกันเรื่องของรายได้ที่ว่าสุดฟินดีกว่าทำงานประจำมากๆ โดยอู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราช ด้วยความที่ลงทุนน้อยแต่ขายดีมาก โอกาสคืนทุนภายใน หนึ่ง เดือน ส่วน เอส เจ เฟสมิลค์ปังหยานมสดที่ขายได้ทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นปั่น และขนมปังสังขยากำไรประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย และทั้งสองแฟรนไชส์ไม่มีค่ารายเดือนรายปี ไม่หักส่วนแบ่งจากยอดขายใดๆอีกด้วย สนใจลงทุนอู้ฟู่ลูกชิ้นปลาเยาวราชโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า แปด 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 สนใจลงทุน เอส เจ เฟสมิลค์ปังหยานมสดโทร ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด สาม แปด ห้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ แปด เจ็ด สาม แปด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม สาม สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด บวกโมโมฉะชานมไข่มุกไต้หวัน ทำเลหน้าบ้านสิ่งที่จะขายดีที่สุดคืออาหารและเครื่องดื่ม ยิ่งคนเยอะอยู่ในย่านชุมชนยิ่งขายดี โดยซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิด สินค้าซื้อง่ายทานง่ายขายดีมาก แพ็กเกจลงทุนมีหลากหลาย สำหรับคนเริ่มต้นงบน้อย แนะนำแพ็กเกจราคาเริ่มต้นเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เป็นชุดทดลองขาย ได้วัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน หรือจะเลือกลงทุนเพิ่มอีกนิดกับแพ็กเกจ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ที่จะได้จำนวนวัตถุดิบสำหรับการขายเพิ่มมากขึ้นด้วย และถ้าเปิดคู่กับแฟรนไชส์เครื่องดื่มที่ลงทุนไม่แพงอย่างโมโมชะชานมไข่มุกไต้หวัน ที่ใช้งบลงทุน สามหมื่นเก้าพัน บาท แต่ขายเครื่องดื่มได้มากกว่า สี่สิบ เมนู ที่พร้อมดูแลหลังการขายเป็นอย่างดี มีการฝึกอบรมให้ก่อนการเปิดร้าน สอนเทคนิคการขายและยังสามารถขายผ่านช่องทาง Delivery เพิ่มอีกได้ด้วย ความคุ้มค่าในการลงทุนซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดบวกโมโมชะชานมไข่มุกไต้หวัน งบลงทุนโดยรวมของสองแฟรนไชส์ประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท แต่การันตีว่าขายดีแน่ อย่างซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดสามารถคืนทุนได้ภายใน หนึ่ง เดือน ส่วนโมโมชะชานมไข่มุกไต้หวันไม่เกิน สาม เดือนก็คืนทุนได้ และทั้งสองแฟรนไชส์ไม่มีค่ารายเดือนรายปี ไม่หักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายสร้างรายได้ให้ผู้ลงทุนได้อย่างเต็มที่ สนใจลงทุนซูโม่ลูกชิ้นปลาระเบิดโทร ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด สนใจลงทุนโมโมชะชานมไข่มุกไต้หวันโทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า เก้า เก้า สี่ สอง การเลือกลงทุน สอง แฟรนไชส์พร้อมกัน ในมุมหนึ่งคืองบลงทุนที่สูงขึ้นกว่าเดิม แต่มองในอีกด้านคือโอกาสเพิ่มยอดขายได้แบบคูณสอง และยังทำให้ลูกค้ารู้สึกประทับใจ มาที่เดียวกันแต่ได้สินค้าทั้งอาหารและเครื่องดื่มพร้อมกัน ยิ่งถ้าทำการตลาดดีๆ มีการขาย Delivery ร่วมด้วย ไม่ใช่แค่การลงทุนเพื่อสร้างรายได้ แต่จะกลายเป็นธุรกิจที่ดีชนิดที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียว
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด